สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีค่ะ ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะทำ ผัดพริกแกง กุ้งใส่ผักบุ้งนะคะ พริกแกงลงไปเลย วันนี้ว่าจะทำกับข้าว3อย่าง คั่วให้หอมๆก่อนเนาะ คุณผู้ชมได้อะไรทานกันจ๊ะ ดูเหมือนจะเผ็ดนะพริกแกงเยอะอยู่ ตอนนี้ทำไก่ต้มน้ำปลาอยู่นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู วันนี้เรามีเมนูไก่ต้มน้ำปลาด้วย ต้มไปแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายนี่กำลังเดือดฝุดๆๆๆเลย ต้มแบบง่ายๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ปิดฝาไว้ก่อน ทีนี้เรามา หอมแล้วค่ะ กุ้งลงไป หนึ่งถ้วย กลิ่นพริกแกงฉุนมากครับ เริ่มจะสุกแล้ว มาผักบุ้งลงเลยนะ ได้กลิ่นหอมหรือยังจ๊ะคุณผู้ชม ทางนี้กลิ่นหอมมาก กลิ่นพริกแกง ใส่น้ำหน่อยนะคะ ปรุงรสเลยนะ มันจะติดไอ้ ทัพพีอันเนี้ยค่ะ รสดี ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย อ้าว น้ำมันหอยหมดแล้ว ใส่ไปเลย น้ำตาลสักนิดนึง หอมๆจ้า ลองชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่า ไปทางไหน ได้แล้วจ้ะ มา ได้แล้วเราก็ปิดเตาเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะทอดซี่โครงหมูอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือ แล้วเหรอแม่ ถึงแล้วใช่ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวโทรหาไอ้บีมันก่อนมันถึงไหนแล้วก็ไม่รู้พอดีมันไปทำงานที่บางแสนถ้ามันยังมาไม่ถึงเดี๋ยวให้มันแวะรับ ก็เดี๋ยวส่ง location ให้มันหา location ก็ได้ โอเค ผัดพริกแกงผักบุ้งใส่กุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูไก่ต้มน้ำปลาก่อนนะ ไก่ต้มน้ำปลาของเรา พลิกก่อนเนาะมันจะได้สุก ครึ่งตัวจ้ะ ต้มหมดตัวกินไม่หมดแน่ ทอดซี่โครงหมูกันต่อเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า น้ำมันกำลังร้อนๆเลย วันนี้ทำกับข้าว3อย่างเลยนะ มื้อนี้โอ้ยโอ้ ใส่ไป อัดแน่นๆเลยนะ พื้นที่ว่างตรงไหนเราก็จัดลงไป เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ กระดูกหมูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปตักไก่กันก่อนนะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม กับข้าวมื้อนี้ ผัดพริกแกงผักบุ้ง ซี่โครงหมูทอด ไก่ต้มน้ำปลามาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะคะ เอาไว้ฉีกค่ะ ถ้าสับแล้วจะทานไม่ได้อรรถรสนะ ก็ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องตุ๊กตาบ้าบี๋ด้วยนะคะ ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ